I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาเล่น carry นอก meta กันนะครับ ก็คือ Laville นะครับในเกมนี้ เกมนี้เนี่ยเราเจอกับสจวตที่เป็น carry ใน meta ณตอนนี้ด้วยนะครับ ถามว่า Laville สู้สจวตตรงๆได้ไหมคือสู้ไม่ได้ครับผม Laville เนี่ยต้องเล่นต้องฟาร์มต้นเกมครับ แล้วก็กลางเกมถึง late game ตัวมันถึงจะเริ่มเก่งนะครับ ถ้าเกิดยืนเลนสู้กันกับสจวตแน่นอนครับแพ้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามแค่เคลียร์ creep ก็พอนะครับผมเราจะอย่าพยายามไปสู้กับสจวตตัวคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเพื่อนมาช่วยเนี่ยอ่ะโอเค เราอาจจะไปสู้ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นต้นเกมก็พยายามฟาร์ม creep ไปก่อนนะครับโอเคเราตี creep เลนเสร็จแล้วเราก็มาตี creep ป่าต่อนะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดมันคีให้ผมก็น่าจะได้นะ เฮ้ยผมได้นะทุกคน โอ้เขากด skill 2ผมเทสู้ไม่ไหวครับ ผมได้มา1เจ็บครับผม คืออยากจะลอง trade มากๆไง อยาก trade ทุกคนเห็นนะว่ามัน trade สู้กันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมเขาสจวตเป็น carry ที่ ในเลนเถื่อนมากนะครับ รอ creep เข้าป้อมครับ เล่นใจเย็นๆครับผม เล่น carry อย่าใจร้อนนะครับ แล้วก็อย่าพยายามเดินเยอะนะครับ พยายามยืนในเลนนะครับผม แล้วก็ฟาร์ม creep ไปเรื่อย มี creep ป่าก็ไปตีนะครับ ถ้าเกิดแบบเพื่อนทิ้ง creep ไว้ให้ก็ไปตีได้เลยนะครับผม เพราะว่าเราเป็น carry เราต้องหาเงินนะครับ นายคอสเหมือนจะหลุดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เราไม่ตีตัวเล็กต่อนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมมาตี creep ในเลนก็ได้ กด skill 1ครับ skill 1เนี่ยจะยิงกระจายนะครับผม skill 2เนี่ยเอาไว้กันพวก stun ได้นะครับ เอาไว้กันพวก skill CC อ่ะ skill 2สามารถกันได้นะอย่างเช่นวีล่าจุ๊บมาอย่างเงี้ย เรากด skill 2กันได้นะครับ ยังไม่ได้มีการเปิดมังกรเนาะ
พร้อมแล้ว ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราเคลียร์ wave ล่างก่อน เขาโดดใส่เราอะ แบบนี้ผมไม่น่าจะรอดละ รอดอยู่ครับ ยิง ulti สวนกลับไปครับ สวยได้มา2แน่นอน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเรารับ creep เลนกลางนะครับเพราะว่า เลนล่างนะผมคิดว่าจะมีคนเคลียร์แล้วแต่ว่ามันยังเหลือ creep อยู่ ผมก็เลยวิ่งมากลางก่อนเผื่อจะไม่ได้ creep เลนล่างนะครับ เพราะตอนแรกเพื่อนอยู่ล่างกันเยอะ จริงๆผมอยากเดิน ลัดแบบเข้าหน้าป้อมเลยนะแต่ว่าผม ต้องเดินแอบนะครับเพราะว่าเขาหายหมดเลย ก็ไม่อยากจะเดินเสี่ยงเท่าไหร่ลมเราก็อยู่ในป้อมนะไม่ได้ออกมาเช็คให้ ถ้าเกิดมีอารามจับสจวตให้ผมน่าจะยิงสจวตตายได้นะ เดี๋ยวเรา ยิงอติไปช่วยข้างบนหน่อยนะครับเพราะว่าข้างบนเขามีไฟเนาะ
ของเราถูกโจมตี
เรายิงคลิปตัวเล็กเลยครับเพราะว่านาคอสยังอยู่ข้างบนอยู่ โดนนะโดนคนข้างบนน่ะ ลาต้าเดินไปตาย จริงๆผมยิงโดน วีล่านะ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เอาคลิปมาเรียนก่อนแล้วกันนะครับนาคอสยังไม่มาด้วยเผื่อโดนลาดนะครับ เราไม่มี skill ที่แบบเอาไว้ลาดอะฝั่งนู้นเขาอาจจะมีจรวด สจวตอะ มันแรงกว่าตีปกติผมอยู่แล้วนะครับ โอเคเรามีผนิตแล้วตรงนี้ก็เก็บมังกร ไม่ยากครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
นาคอสไหลเข้ามาเลสต่อปะ
ครีปกำลัง
เหมือนจะไปกลางนะครับจริงๆเราสามารถหยิบเลสไปใช้ได้นะครับผม
แดงให้ที
ถ้าเกิดผมมีเลสอ่ะก็ จะไล่ยิงได้ง่ายขึ้นเพราะว่ายิงเขาแล้วเขาจะ slow นะครับ ผมมี ulti ด้วยตอนนี้ผมอาจจะยิง ulti เปิดให้เพื่อนได้นะครับ ยิง ulti เปิดแล้วก็ให้เพื่อนจับให้ อุ้ยแต่เพื่อนฟิกจับครับตรงนี้สวยจัด NTC ครับ เขากดหลบนะครับผมแต่ว่า โดนดอเรียครับแล้วตายไป2ตรงนี้เลสเห็นผลเลยทุกคนเห็นปะฝั่งศัตรูจะเดินช้ามากๆ อาจจะได้ป้อมนะครับ เขาจ่าย combo ไปชุดหนึ่งที่อารัมแล้ว ตรงนี้เราเดินใส่ได้เลยนะกดยิงกระจายครับแล้วก็ไล่ตีกด2เอาชัวร์ด้วยเห็นป้าวิล่าจุ๊บมาแล้วเราไม่ติด stun นะครับผมเรายังยิงได้ต่อนะ เมื่อก่อน skill 2โกงกว่านี้อีกนะครับไม่โดน damage ด้วยนะครับผมแต่อันเนี้ยยังโดน damage แต่ว่าจะไม่โดน stun นะครับ เราได้ป้อมล่างแล้วแล้วเราก็ไปพังป้อมอื่นต่อนะครับก็ตาม step carry เลยนะครับผม ถ้าเกิดฝั่งนู้นเนี่ยคือไม่มากันป้อมกลางเนี่ย แตกได้นะถ้าเป็นแค่ดอเรียกันอย่างเงี้ยผมยิง ลาวิลเนี่ยมันจะมี passive ที่มันยิงรัวๆแบบเนี้ย3 นัดนะครับผม แป๊บเดียวครับรูดป้อมระเบิด skill 2กดเราได้โล่ด้วยนะ ตอนแรกผมว่าจะสลับไปเล่นเลนบนนะครับแต่ว่าเลนบนเนี่ยเพื่อนอยู่เยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ วิ่งลงไปรับเลนล่างนะ อ๋อเป็นสจวตอยู่
ของเราถูกโจมตี
รอนาคอสมาครับเดี๋ยวเรายิง stun เปิดให้ เข้าหัวครับนาคอสฝากด้วยที่เหลือ เหมือนนาคอสจะเอาไม่ได้ครับผมก็เลยมาช่วยเลยแล้วกันเดินมาถึงพอดี ลาวิลเป็นตัวที่มี skill ทำเกมนะครับก็คือ ulti มันชี้เป้าเล่นได้ สมมติถ้าเกิดมันจะ fight นะครับผม เรายิง ulti เปิดไปโดนตัวไหนเนี่ยก็ฆ่าตัวนั้นได้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนเขาไม่ได้ซ้อนนะ มันเป็นตัวชี้เป้าที่ดีมากๆสวยอารัมจับสวยมาก ยิง creep ป่าเขาให้หมดครับ เราสามารถดันล่างต่อได้นะทุกคนผมว่า แต่ว่าเพื่อนไม่ได้มาเล่นกับผมถ้าเกิดเพื่อนไม่มาเล่นกับผมก็ ไม่ควรเสี่ยงดันไปนะ อาจจะโดนเยน่า solo queue ได้นะครับผมเยน่าเป็นตัวที่ประมาทไม่ได้นะมันแรง เงินผมเยอะอยู่นะแต่ว่ายังไงก็โดนเยน่า combo เดียว ก็น่าจะตายได้นะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่านะ เผื่อแบบไม่ใช่แค่เยน่าคนเดียวด้วย เผื่อเขามีเพนมาด้วยอีก ก็เล่นตาม wave creep นะครับผม wave creep ชนตรงไหนก็เล่นตรงนั้นนะแต่ตรงเนี้ยเลนบนอะเพนมันแหลม ตายแล้วเพนผมไม่ต้องยิงนะ ยิง creep เก็บ stack รอ stack ก็คือ passive ที่มันยิงรัวๆเนี่ยแหละ เราเปิด stun ก่อนเลยโป๊ะเรียบร้อยครับตายหนึ่งอุ้ยมันดิ้นออกไปได้ว่ะ แต่ว่าไม่รอดอยู่ดีครับเจอผมไล่ไคเลยเรียบร้อย ยิง creep เป็นพันนะครับผมแล้วมันรัวนะ เรายิงแรงมากๆแล้วตอนนี้ ผมขอแล้วกันนะได้ปะโอเคได้เลสแบบนี้สบายครับ เราใส่วีล่าได้นะกดจุ๊บ แล้วเรากด skill 2หลบไป เพนเข้ามาครับตรงนี้เราบีเลสครับ เพนเข้าไม่ถึงเราครับ ตายไปด้วยครับผมอีกคนนึง ไหลแล้วนะตอนนี้ แค่โลมาเล่นกับผมก็น่าจะจบเกมได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมรวยมากๆเราวิ่งไปหาโลมก็ได้ถ้าเกิดโลมไม่มาเดินมาเล่นกับเรา ระหว่างนั้นก็ยิงดูดเลือดกับ creep ไปด้วยนะครับเราออกเป็นธนูดูดเลือดมานะเกมนี้ผมไม่ได้เล่นทารอนนะเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันไม่ได้แทงเยอะ ฝั่งนู้นมีแต่ตัว damage นะครับก็เลยเล่นเป็นธนูดูดเลือดใหญ่ ดูดเลือดเด้งดิ อันนี้ยังไม่ได้กดดูดเลือดใหญ่นะครับผม ดูดเลือดใหญ่เนี่ยเอาไว้กดในจังหวะที่เราต้องการที่จะ trade กับ สมมติเรา trade กับเพนอย่างเงี้ยเราสามารถกดดูดเลือดใหญ่ trade ได้นะครับ หรือ trade กับสจวต trade กับใครก็ได้เรากดดูดเลือดใหญ่เลยยังไงเราก็ได้เปรียบครับ แต่สังเกตนะครับผมวิ่งฟาร์ม creep เรื่อยๆนะเกมนี้ เราเอาเพนได้ปะ ฝั่งผมจะไปถึงก็น่าจะหมด stun แล้วครับ มาแล้วดิ ปังปังปังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเรียบร้อย แรงมากครับตอนนี้
เรียก Dark Slayer
เพื่อนเราไปดาวเลนล่างครับ จริงๆมันออแล้วก็จบได้แล้วนะตอนนี้ เพราะว่าผมรวยมากๆ เรามารอเพื่อนเลนล่างเลยเผื่อเพื่อนจะตามเรามาโอเคโลมตามมาสวยเลย ถ้าเกมมาจบได้แล้วก็ไม่ควรจะยื้อนะครับ ถ้าเกิด carry รวยพยายามเล่นกับ carry เลยนะครับพา carry แบบ ให้ได้ยิงอ่ะ เกมจะชนะง่ายขึ้นครับ
สมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ผม stun เลย
เฮ้ยหยุดวิ่งหนี
โดนนะหนึ่งคน อารามไปแล้วครับผมจับ ปับเรียบร้อยสวย
เอาให้นัก
อุ้ยโดน stun ยิงป้อมต่อครับสจวตฟิกแต่ว่าไม่ได้แปะผม แต่อารัมตายครับสจวตอ้าวอย่างนี้ไหลขึ้นดิ เดินโถมขึ้นเลยครับ
อยู่
เราไม่ได้กลัวเพนแล้วนะตอนนี้เพนเบิร์ดเราไม่ตายแน่นอน เยน่าเข้าเรา กด2ครับก็ไม่โดนเยน่าลำละ แล้วเพนไม่รอดครับกดธนูดูดเลือดใหญ่เลยเพราะว่าจะได้ แต่ว่าเดินไม่ทันครับเพราะว่ามันโดนป้อมตีเนาะมันเลยเดินช้า ยิงป้อมจบเลยแล้วกันนะครับ แต่ก็อยากยิงคนเหมือนกัน GG ครับผม ก็เป็น carry ที่เล่นได้นะใน rank แบบไม่เกิน Supreme อ่ะยังหยิบมาเล่นได้แต่ถ้าหลัง Supreme ขึ้นไปผมว่า ต้องเล่นกับ combo อย่างเช่นตรงกลางเป็นตัว burst เราก็ยิง ulti เข้ากลางรัวๆอย่างเช่นกลางเป็นซาต้ากลางเป็นคิกซี่ กลางเป็นลิเลียอะไรเงี้ยแรงๆนะครับผมแบบแล้วเราก็ยิง ulti ชี้เป้าให้แต่ว่าในเลนอ่ะจะยืนยากนะครับเพราะว่า rank สูงอ่ะเขาชอบได้ป้อม carry กันนะครับผม เกมนี้เราก็เก็บ MVP มานะครับเดี๋ยวเรามาดู damage ดีกว่า damage 45% เลยนะครับผมเกมนี้เพราะว่า เราเกิดด้วยนะต้นเกมเรามีของนะครับเรารวยมากๆ คือยิงใครก็ตายเลยนะครับผมแรงมากๆนะ ลาวิลที่รวยก็น่ากลัวนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางการเล่นลาวิลใน meta นี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกหรือว่าจะกด donate เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ